จากเรื่องราวภาคใต้นะครับเราสลับไปดูเรื่องราวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชากันต่อเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะหยุดยิงนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นปฏิกิริยาของฝั่งกัมพูชานะส่วนหนึ่งที่เขาอ่ะโดนผลักดันออกไปแล้วเพราะเราก็ยึดคืนพื้นที่ที่ถูกลุกล้ำมาอย่างต่อเนื่องได้แล้วก็เห็นหลายๆคลิปบนโลกออนไลน์ที่เขามาแชร์กันเอาอย่างหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเห็นชาวกัมพูชาบางส่วนคุณผู้ชมฮะ เขาก็ได้แต่ถ่ายภาพจากฝั่งที่เขาอยู่นะครับเข้ามาที่ฝั่งที่เราเนี่ยสามารถยึดคืนมาได้แต่เขาก็ยังบรรยายอยู่เหมือนเดิมนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยนะฮะเราเนี่ยยึดพื้นที่กัมพูชาของเขาไปแย่งเอาพื้นที่ของเขาไปเอาลองดูฮะ
ណាដានមកម្លេះ ពួកវា មើល
បាទ ទឹកដីបឹងត កួនយើងបាទនេះ
ហើយតិចទៀតវា យកដល់នេះអស់ហើយម្ណា
អេស អេស្កាថៃពងធ្វើលៀនឋានប៉ុណ្ណាណៃបាទឃើញអត់នេះគឺដល់កហើយពេលហើយនេះបាទ
ជួយមកអើយ ណាដាន សន្តាន โจรអើយណាដានសន្តានโจร
នេះបាទ មើលនោះឡាន ទាហាន នេះមីងគាត់ពងជេណាដានសណ្ដានចូលនេះ
ឯណាដានសន្តានโจรทางประเทศเลยណា ដានทำไม ណាដាន យ៉ាង
នេះ នេះកំពុង ថាចូល នេះនេះ
อ่ะนี่เขาก็บรรยายด่าใหญ่เลยฮะชาวกัมพูชาก็ถ่ายคลิปนะฮะมาทางฝั่งของเรานะครับเพราะว่าเรายึดคืนมาได้หมดแล้วในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะฮะปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ต่อว่านะครับน้องว่าเราเนี่ยไปปล้นพื้นที่เขา ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นหญิงชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งก็น่าจะเข้ามาถ่ายภาพจุดเดียวกันกับหญิงคนเมื่อสักครู่นี้แล้วก็อัดคลิปต่อว่าเหมือนกันลองดูฮะ
ហើយដល់ពេល យើងទាញ មកអញ្ចឹង បន្លា លួវាច្បាស់ ចា ហើយដល់ពេលយើងទាញមកអញ្ចឹងបន្លាលួវាច្បាស់ចាណូណូណូឃើញទេ
ហើយជូនប្អូនស្រីមកមើលផ្ទះគាត់មើលបាននៅដំបូលផ្ទះឲ្យបងប្អូនមើលពីចម្ងាយហ្នឹងគេហុំព័ទ្ធអស់ហើយផ្ទះគាត់ពីអ្នកបងប្អូនគាត់ហ្នឹងអស់យើង។
เขาก็จะทำได้เท่านี้นะครับส่วน นอกเหนือจากพลเรือนฝั่งเขานะฮะก็จะมีในส่วนของทหารเหมือนกันนะทหารกัมพูชาก็มีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องเอาอย่างคนเนี้ยทหารกัมพูชาคนนี้กำลังเล่าประสบการณ์นะครับเหมือนกับในลักษณะที่ค่อนข้างจะโม้นิดนึงนี่เขาเล่าเขาบอกว่าเขาสามารถหลบหลีกโดรนของไทยได้หมดเลยนะนี่เขาก็อธิบายใหญ่เลยเอาลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ
อืม
ស្លេបមកមកក្រោយវាត្រូតមកហើយមកមកដល់លឺបាត់ពីគ្រាប់នងណត់នងណត់មែនហើយដល់រត់អត់ទឿនរត់នេះដេកណោរត់នេះដេកនេះចាប់ដល់ធ្វើដៃចឹងចាំមើលវាទលាបើយើងក្រាបងើបណាយើងយើងក្រាបងើបយើងទៅធ្វើដៃចាំមើលវាឃើញស្លេប
ให้ดูท่าทาง
อืม
แต่ว่าเนี่ยคือเขาก็เหมือนกับเขาแบบโอ้ยนี่เขาหลบได้หมดเลยนะโดรนของไทยมายังไงนะนี่เขาก็หลบหลีกหลบหลีกอย่างนี้
โอ้เก่งมากใช่ไหมอืม
เก่งมากเป็นความภาคภูมิใจของเขานะครับส่วนความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาเนี่ยเอาอย่างมีการโพสต์ภาพภาพนี้ฮะ ซึ่งเพจ Army Military Force เอามาลงเขาบอกว่าเนี่ย ทางฝั่งโน้นมีการโพสต์ภาพรถบรรทุกขนเหล็กเส้นปูนจำนวนมาก แล้วก็มีการระบุแคปชั่นเป็นภาษากัมพูชาใจความบอกว่าเรากำลังเตรียมสร้างบังเกอร์ขนาดใหญ่มีความหนา สามสิบแปด เซนติเมตร กว้าง สี่ เมตร ยาว หก เมตรครึ่ง พร้อมทั้งมีห้องบัญชาการใต้ดินลึกหลายเมตรเลยนะนี่เขาเตรียมการเขาบอกเพื่อป้องกันการโจมตีจากพวกเสียมทหารของเราใช้เหล็กข้ออ้อยขนาดใหญ่สำหรับงานคอนกรีตเสริมเหล็กนี่เขาก็บอกเขาเตรียมการอยู่ก็ไม่รู้ว่าเตรียมปะทะรอบสามหรือเปล่า
ครับ
เออนี่
อันนี้เป็นส่วนของฐานที่มั่น
ครับ
นะฮะ